ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
น้ำเขาแล้วมันนะ
ฮะ
มันยังเขาเลยเขา
อืม
ฮะ
เออ
เบอร์
ยังบ่เขาเราก็มาคว่ำนั่นคนนี้กันหรอ
อ่านี่ครับเนาะ
เออ
นั่นเลยจะลาบก้อยครับเนาะโอ้คุณนักบินครับโอ้ยเป็นไงมาทำงานวัดครับวันนี้โอ้ยได้บุญได้กุศลครับเนาะเอาบุญไปฝากพี่ฝากน้องคือเก่าให้ไปทักทายแฟนคลับหน่อย โอ้
เออลาบงัว
ลาบงัวครับ
มาเด้อลาบงัว
ลาบงัวเขาไอ้ก็รอนะ
อ่า
ลาบงัวครับไม่ใช่ลาบเทานะจ๊ะ บอกที่ไม่หลายพี่บิน
เออลาบงัว
บอกเลยว่าทักทายแฟนคลับแล้วโอ้ยเนาะ น่าจะเขินนะครับเนาะ
อ่า
โอ้มือใหม่ก็อย่างนี้เนาะ ผมหน้ามึนแล้วครับเนาะ
มากินลาบงัวนำกันเด้อค่ะหวัดดี
นั่นแหละครับเพื่อนว่า
อืม
นี่ขั้นตอนต่อไปการปรุงครับเนาะ
ลาบงัวแซ่บๆ
นั่นละเขาบอกช่วงนี้หอมแพงแต่ผมหอมฟรีแจกฟรีด้วยโอ้ไอ้กันร้อนเนาะ เครื่องอย่างนี้
ใส่ลุงชายเพิ่น ไปใส่
อยากกิน ไปเอิ้นหมู่บอกเพิ่นแล้วเหรอเด้อนั่นป้าเฮ็ดเอง
นี่ครับ ขั้นตอนการปรุง
เพิ่นแล้วเหรอเด้ เจ้าแล้วเหรอเด้มาเสียงเป็น
หอมกลิ่นข้าวคั่วครับเพราะว่าโอ้กลัวมือกับมือครับเนาะ
เว้ยจะไปเอานู่นไงข้าวคั่ว
ผมหลง <laughs> โอ้เนาะ
นู่นนู่นเอามา
โอ้เนาะ
เออนั่นละ
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับอ่า
เอ อ
ต่อไปเจ๊บิน
ข้าวคั่วอยู่นี่
อืม
เอาเกลือมาใส่แล้วก็ปลาร้าสักนิด
นั่นเกีย นั่นละพันวานะครับเนาะ
เอาบีมาด้วยน้องบีน้องพรน่ะ
บีมันนำ
อืม
นี่ครับพริกผงครับเนาะพริกสีเกตมันต้องเผ็ดเข้าหวานนะครับเนาะ บอกพริกซุปน่าจะหวานที่จะบอกมองซุปบ้านนอ ครับเขาบอกครับใส่ลงไปเขาต้องหอมกลิ่นข้าวคั่วครับเนาะ
แต่ไข่เขาว่ามีจังน้อยแล้วผมยืด
คั่วแซ่บๆนี่ข้าวคั่วใหม่ๆได้นี่
เนื้อเบียน
ฮะ
แต่ไข่เขามีเลยจี
จากว่า
นี่ครับอืม
อืม เกลือใส่ละไปเอาเกลือมาใส่เลย
ยังเลยครับ เกียร์ครับเกียร์
ทำไมมันหมดจังเลย
เกลือมาใส่ด้วย
เดี๋ยวขออนุญาตหาเกียร์ครับผม นี่เป็นอะไรแบบนี้นี่เป็นอะไรเกียร์
เกลือมาผงชูรสมา
ใช้เกียร์
เบิดได้เบิดดีนี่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 
อยู่นั่นแหละอยู่กระปุกละ
ใช้เกียร์เสียใจแต่ละวะโอ้ยนะ
ผงชูรสก็เอามาด้วยเนี่ยล่ะ
นี่ครับใช้เกียร์เสียใจ นะครับเหยาะลงไปหน่อยหนึ่งใส่เยอะมันจะเค็มครับเป็นโรคมันจะต่อไตครับมันมันจะไม่ดีต่อไตนะจ๊ะนะจ๊ะ
ไม่ เมียนแบบนี้หน่อยปวดบ่ ก็ควรจะทำนั้นพอสักเกิน
ครับ
ใส่ปลาร้า
อ๋อเจ๊บินปรุง
เจ้านั่นมา
ยังอีก
ผงชูรสมา
ชูรสเหรออยู่ไหนเนาะชูรสชูรักครับเนาะ ต้องไม่ใส่ไม่แซ่บเลยผมบอกไว้ก่อนเลยชูรสนี่เนาะ
อืม
นี่นี่นี่
ชูรสน้ำปลา
ใส่รสน้ำปลาก็ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้ำซับมันถ้าไม่ใส่ผมไม่กินเลยจริงๆนะครับบอกสรุปว่า
ห้อยคือบ่เอาอันนั้นมา
อันนั้น เพื่อนว่านี่เดี๋ยวแหละ
น้ำปลานี่บ่
มันมันไม่นัว
มันนั่นหมดติ
อ๋อน้ำปลาเนี่ยมันไม่นัวครับตัวนี้เลย
พอพอพอ
ปลาไม่ควรนัวที่สุดเขาบอกครับเนาะ
พอพอบ่เอามาดอกขันวางซั่น
นี่นัวก็นัว
อืมอันมันบ่แม่นสิอันบ่แม่นอันนั้น
ไม่ใช่บอก
มันบ่แม่นอีหยังก็มันไอ้น้ำปลาโม่อันอันทิพรส
บ่แม่นทิพย์บ่ ทิพย์รสบ่
อืม
ไม่จะใส่ตาลมาขวดแก้วครับเพื่อ
อยู่ไสล่ะมี
นี่แม่นมันผงชูรสบ่นี่แม่นผงชูรสบ่นี่
original ขวดเหล็กขวดแก้วครับ
ฮะ
เพื่อนว่าเมียนนี่แหละครับ
แม่นบ่พี่
แม่นแม่เที่ยวบ่ละกันเฮามันน้ำตาล
จากหามันเกียปน
ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บมันถ้าไม่ใส่ไม่แซ่บอย่างที่บอกครับเนาะ
อ้าว
นั่นล่ะผงชูรส
อ่าต่อไปเจ๊บี
นี่เกลือ
ต่อไปบีนะคะขั้นตอนเบียร์เอาเพี้ยเพี้ย
เพียเพียเพีย โอ้หลงครับ
ไม่ได้ใส่เยอะหรอก
โอ้พี่บีพะนะโอ้ไอ้ก็รอเนาะ
ใส่เพี้ย
เพียครับเพีย
พอพอพอ
อ่าพอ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 
พอมาใส่เหมือนบีหนังควันเข้าไปแล้ว
ขั้นตอนต่อไปนี่ครับ
ผัก
เครื่องเคียง เจ๊บีจัดการครับเนาะหอม
ทำไมทำใบใหญ่จังเลย
โอ้ผมชอบของใหญ่ครับเนาะ
อุ้ย
โอ้นะ
ฮะ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบครับเนาะ
เอามาคน
อ่าคน อ่าน้ำความนี่โอ้ขมครับขมดับขมดีมันขมมันน้ำควันครับเนาะ อ่า
ผมตายไม่เอาเรื่อง
นั่นแหละครับเนาะถ้าเป็นเพชรเพชรสินที่แก้สินพี่ไปนะ
ผมตายไม่เอาเรื่องนะ
ขอขวดที่ในดินประมาณมันเป็นปรุงนะ
กลัวมันสิยาก
เลยเอาออกก่อนก็ได้
คุณไปเกี่ยวเขาลูก
อ่านี่ครับเนาะ
มาเราไป
ความอร่อยมันเตะตาครับ
มาดู
เอามันซ้อนไหน
โอ้
ฮะ
แล้วบอกคุณเขาไปซ้อนไหน
นี่ครับมาช่วยงานวัดกันเนาะ
จากว่าลงทางห่วยมั้งเห็นบอกปืนคือเลือนไปทางพุ่นเด้
อ่ะเดี๋ยวซื้อมา
อืม นี่ตั้งไหนจะไปค้นซ้ำนั่นสิไปซิมเนาะ
เอาเถอะวะโอ้ไอ้กันรอเนาะ
อืม
อ่านี่ครับเนาะบายเชฟบินครับนะเป็นญาติห่างๆของเชฟกระทะห้างครับอันนี้กระทะห้างกว่าครับ โอ้
มาเชื่อแล้ว
ไอ้กันรอเนาะ
น่าใส่มาซิแม่
ใส่หนองควันตัว
นี่
ที่เด้ใส่เกิดสิหมดเลย
ไม่เห็นกูจังหน่อยดู
มาใส่จนสิหมดแล้วจังมาถามหาเนาะ
ไม่
ตาจะไหลอยู่แล้วครับท่านผู้ชมที่รัก
ว่าย่านเอาเกลือมาใส่อีกอยู่
เกียร์ป่ะใส่เกียร์
เดี๋ยวว่าให้เพิ่นมาซิมอีกก่อน
ป้าหนองคอนมีน้อยเดียวเนาะ
ใส่หมดแล้วเด้ข่อยว่าสิใส่หมดเด้
โอ้ยใจห่าง
ข่อยบ่ว่าแม่นเจ้าสิใส่อีกเด้เนาะ
นี่
อืม
โอ้ยระเบิดเลย
เออ
บ่ดิเกียร์
เดี๋ยวให้เพิ่นมาซิมอีกก่อน
เออเอาโลดมันแซ่บลูกก็แซ่บ
เอาโลดจังไหนเนาะผู้หนึ่งแหงบ่ทันได้นี่
ขออนุญาตครับเนี่ย ผมเสียบกันผมเสียบต่อมรับรสคุณไม่รู้เรื่องคุณปุ้ยครับ
จังไหน
เข้มหมดยัง
เขียนมาติมันจะมา
พอดีครับ
เอาบัดนั้นมาใส่มั้ย
ยัง
บ่บ่มันสิใส่จักหน่อยบักนาว
ยังอยู่ครับน้องเนาะ
ใส่มือบ่ใส่
มะนาวแป้งที่จุดสองครับใส่ที่เปรี้ยวเยอะครับเนาะวิตามินซีสูงที่เราเลย
อืม เอิ้นเพิ่นมา
อ่าเรียบร้อยครับเนาะ นี่ละ เน่า
พอแล้ว
เฮ้ย
มาเลย
เฮ้ย
อย่าใส่มาซิมให้ข่อยแหน่มันมาซิมข่อยบ่รู้เรื่องเด้นี่ โอ้ยบุญบ่หลอนี่คือหลายใช่วะ ก็ได้ผัวคือกันนะ กูหนีจากสูก็ได้เจ้าคือสิมาตอมปานนี้กูบ่ได้บอกกับสูเด้ กูเป็นหยังกับสูที่จังสิมาตอมของกู มันอยู่ อันนี้จานเพิ่นก็กินลาบงัวอยู่เด้ ฮะ
นั่นเหรอยังมัน
เออมามาซิมเพิ่น
ยังบ่ได้สามอย่าง เอ๊ะ
มาซิมเจ้า
แต่ว่ามันเฮ็ดอีหยังไว้เนาะ
สร้างคักบักพร้าว
อะไรอะไรครับอยู่เด้อ
เอาหยังใส่พี่ เอาหยังใส่เกลือหยัง
บ่น่าใส่อีกน้อยนะ
บักนาว
เออกับ
บักนาวบ่ได้ใส่เลยเด้
บ่ได้ใส่ติ
เออ
เอานัวใส่จังอีกจังน้อยแหน่ เป็นบ่คือเป็นไดเป็น
ข่อยใส่น้อยโพดบ่
เออ
เออพอ
เป็นบ่จักที่ไหน เออสิคือแล้วล่ะบัดนี้
ขัวใส่อีกดีกว่า
เฮ็ดอีหยังก็ลาได้หลายไว้ดอกอีสิบาท
มันจะสั่งเนาะ
คือกันกับผมเนาะ ไว้เวลาเราสิจักหมองครับ
เพื่อนหายก็ใส่แม่หมดซะหึ คนซ้อนอยู่บ่ ใส่น้อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย พอกินบักอีกอาเข้าไปพอก็แซ่บดอกมีซ้ายเพิ่นซิมแล้วเด้เพิ่นเพิ่นซิมแล้วเด้บักอีกอาเพิ่น
เอาคนเอาไว้ใจ
นั่นเด้
เอามาจิ้มเพิ่นหน่อยนะ
ซิมแต่แม่เพิ่น
จิ้มเขาแซ่บ
กินน่ะซิมให้มันไปมากินอะไรมันซิมให้มันอะแซ่บแหม
เออ มันเปิดนะก็ซื้อให้บักหลายกว่า ซื้อเบียร์ดอกหลาย ซื้อเบียร์ไว้ยี่เมียซื้อมาไหม ซื้อมาจากมิกซี่แม่เป็นบิน
อืม
เขาก็เสียเขาก็ห่อดีดี สามอัน ก็แพ็คหนึ่ง
ความเค็มได้หรอไปพี่
ได้แล้ว
พี่พอซั่นน่ะ ไปอีหล่ะ ขวดที่น้ำผู้ใดขวดเอ็มร้อยจะบ่
ฮะ
ขวดเอ็มร้อยจะบ่
บ่
น้ำปั่นก็คือมีน้ำ
บ่แม่นของเฮาเด้อ น้ำน้ำน้ำ
น้ำอยากแม่นบ่
น้ำหยาดไหม
เออ
น้ำหยาดสิบอกให้เด้อทำพ่อผอเด้อ
ฮะ
ทำพ่อผอเพิ่นฟังมันก็เขายังมื้อเช้า
โอ้ย มันมีผู้กวดใบไม้ให้แล้วเพิ่น
เอาแม่นต่อ เพิ่นสิฟังนำกับเขาเพิ่นตัวยังมื้อเช้าผอศูนย์
แต่ก็ไปอยากให้มันกินลาบหัวอยู่เนาะมันนี้
แล้วว่าก็ว่าทำไมที่มันแตก
การตักมันน้ำสิเฮาตักข้าวน้ำสิ
ผอศูนย์ไม่ได้กินต้มแล้วนะ
ว่าอ่อนนี่ก็มันเจอลาบหัวนี่ของแท้เด้อข้อยสิบอกให้
แม่มันสมน้ำหน้าบ่
หยังล่ะ
เอาเลี้ยง
เนี่ย ตายไปสบาย
นั่งขาบ่
โอ้คนมาหลายคนเนาะ
เป็นจังได๋
การ
พี่น้องแมวเอ้ยพี่น้องแมว
มาตักเขาโจกเขาพี่เลย
โจคุณบ่
นี่ละขนาดมันมืด
เตี้ย
มันวันกันด้วย
อ๋อวางสั่นบ่
เนี่ย
โอ้ยวันเยอะจ้ะ
เยอะ
มันมัน
กรุณาลายมือวันในเด้อ
มันสุดเพียงก็
สุเทียนก็บ่มีปานนี้เด้เนาะ
บ่
มาเดี๋ยวนี้วันที่หลายนะ
มาเขียวนี่มันพี่น้องเยอะ
โอ้มัน ว่ามันหยังดอกอันนั้นก็มันน้ำก็ก่อนคนก็นี่เป็นแน่แล้ว
เรียน ฮะ พี่พี่ น้องเขาหนึ่งเยอะนะพี่
นั่น วัน นั่น
นี่บ่
นั่นแหละ
เอาซั่นน่ะ
เอาไปคุณก็
เอาบ่ละเจ๊จักเปกก่อนบ่
เอาดอกย่านเมา
เจ๊
เออย่านเมาอีก
เออย่านเมากินเวียนบ่
พระเอกพระเอกมากินบ่พระเอก
พระเอกเพิ่นแฮงบ่นายหลาย ของมันเมาบ่เอาจักเทียก็ได้เพิ่นว่า
แต่ว่าบัดยากับสูบ
แล้วขันแม่บ้านให้เอาสิ
เป็นคนทางเอาไหลว่า
ขันแม่บ้านร้อยดิ
แม่นบ่คูร้อยว่ายา
โอ้ย
โอ้บ่คือบ่คือ
มีไฟบ่บ่อุ่นเจียงเห็ดไม่ใช่
ไปไม่อยากไป
มันมีผู้อยากเจียงเห็ด
เนี่ยบังเราไปนะพอ
เอาเนี่ย แกง
เขาเขาเลย
ของเขาคือว่ามาหรอวะ
นิสัยหลายในป้านี่
ครับที่เรารับน้ำไหม
หมูพุทธนะพุทธทางพุทธทางห้างพุทธ
ครับผม
เนี่ย
เดี๋ยวไปหอยไปเที่ยวหน้าเลยมันเกิดเขา
นี่มีเงาที่เขาเลยนะ
เออนี่
เอาขับพัดตากออกแค่ละน้องหรือไสล่ะขับพัด
เออ
เออเออ
มันบ่เอ็นไปกินกับพัดก็
ไม่ได้ต้องมาสปอร์ตเลยเด้อถ้าเอ็นมาเห็นแล้ว
ปุ่นปุ่นโต๊ะได้
เออ
โอ้ย บินโอ้ลืมข่าวครับพี่น้อง